2 วันจากนั้นมีงานฉลองสมรสที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลี
ตามสบายตามสบาย <laughs> มีงาน
ดื่มกินให้เต็มที่
วันนี้วันสุขสันต์
รื่นเริง ใช่แล้ว
ดื่มต่อดื่มต่อ <laughs>
<laughs> แหมมีความสุขจริงๆเลยนะเนี่ย
วันนี้จะเป็นวันดีเหลือหลาย
ใช่
ดื่มอีกดื่มอีก
วัน
ลินมาลิน
เราก็ต้องกินกันเยอะๆหน่อย
ใจ
ใช่ใช่
นะ
กินให้อิ่มหนำสำราญไปเลยนะ <laughs> เอามาอีกเอามาอีกเอามาเพิ่มเอามาเพิ่ม
ดื่มกินให้เต็มที่เลยเนาะ
มารดาของพระเยซูอยู่ที่นั่น และพระเยซูกับพวกสาวกก็ได้รับเชิญไปงานสมรสด้วย
นี่เลยมาทางนี้เลย เติมได้นะเติมได้นะ
หมดซะละ
เมื่อเหล้าองุ่นหมดลง มารดามาบอกพระเยซูว่าลูก พวกเขาไม่มีเหล้าองุ่นเหลือแล้ว
หญิงที่รัก เป็นธุระอะไรของท่านเล่า เวลาของเรายังมาไม่ถึง
จงทำตามที่ท่านสั่งเถิด
ชาวยิวมีพิธีเกี่ยวกับการชำระ จึงมีโอ่งหินตั้งอยู่ที่นั่น6 ใบ แต่ละใบใหญ่พอบรรจุน้ำได้ 20-30 แกลลอน
จงตักน้ำใส่โอ่งให้เต็ม
เร็วๆรีบรีบ
เขาก็ตักน้ำเต็มโอ่งเสมอปาก
จงตักเอาน้ำนี้และนำไปให้เจ้าภาพของงานเลี้ยง
เร็วเข้าเร็ว ไปตักไป ดีด้วย
เขาจึงนำน้ำที่กลายเป็นเหล้าองุ่นไปให้เจ้าภาพ และเมื่อได้ชิม เขาไม่รู้ว่าเหล้าองุ่นนี้มาจากไหน แต่คนใช้ที่ตักน้ำนั้นรู้ดี เขาจึงเรียกเจ้าบ่าวมา
ใครๆเขาก็เอาเหล้าองุ่นดีมาให้ก่อนเมื่อแขกได้ดื่มกันมากแล้วจึงค่อยนำเหล้าองุ่นธรรมดามาให้แต่เจ้ากลับเก็บเหล้าองุ่นดีที่สุดไว้จนเดี๋ยวนี้
ขอมั่งขอมั่ง
พระเยซูทรงทำอัศจรรย์ครั้งแรกที่บ้านคานาในแคว้นกาลิลี ที่นั่นพระองค์ทรงสำแดงพระสิริของพระองค์ และสาวกก็เชื่อในพระองค์ หลังจากนี้พระเยซู มารดา น้องชายและสาวก ได้ไปยังเมืองคาเปอรนาอุม และอยู่ที่นั่น2-3 วัน